สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อิสราเอลค่ะ ที่ยืนยันเมื่อวานนี้ว่าได้สังหารยายาซินวา ผู้นำกลุ่มฮามาส ในปฏิบัติการโจมตีครั้งล่าสุดในฉนวนกาซาที่พุ่งเป้าจัดการกับสมาชิก สาม คนของกลุ่มดังกล่าวอิสราเอลรายงานด้วยว่าไม่มีสัญญาณว่ามีตัวประกันอยู่ในอาคารที่เป็นเป้าการโจมตีที่ได้สังหารกลุ่มติดอาวุธทั้งสามคนสำเร็จ ซินวาเป็นผู้นำการโจมตีอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมของปีที่แล้ว ซึ่งเป็นชนวนสงครามในกาซาที่ดำเนินมากว่าปี โดยซินวาได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้ากลุ่มฮามาสหลังลอบสังหารอดีตผู้นำของกลุ่มก็คืออิสมาอิลฮานิเยเมื่อเดือนสิงหาคมในกรุงเตหะรานมีรายงานว่าพบเงินสด เอกสารประจำตัว และอาวุธข้างๆศพของสมาชิกฮามาสทั้งสามคน ขณะที่สื่ออิสราเอลเปิดเผยว่ากองกำลังอิสราเอลไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อปฏิบัติการลอบสังหาร และไม่ได้รับทราบรายงานข่าวกรองใดๆ ที่ชี้ว่าซินวาอยู่ในอาคารดังกล่าวค่ะ ไปต่อกันที่รัสเซียค่ะ ที่กำลังพยายามโน้มน้าวกลุ่มประเทศ BRICS ให้สร้างแพลตฟอร์มทางเลือกสำหรับชำระเงินระหว่างประเทศ ที่จะปลอดจากการคว่ำบาตรจากตะวันตก เมื่อเป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้นำของกลุ่มในการประชุมสุดยอดสัปดาห์หน้าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน กระตือรือร้นที่จะสร้างกลุ่ม BRICS ซึ่งขยายไปยังอียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เช่นเดียวกับบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ เพื่อถ่วงอำนาจที่ทรงพลังต่อตะวันตกในการเมืองระดับโลก มอสโกจะเป็นประธานการประชุมสุดยอดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่เมืองคาซานค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าความพยายามของชาติตะวันตกในการโดดเดี่ยวรัสเซียล้มเหลว และต้องการให้ประเทศอื่นๆทำงานร่วมกับรัสเซีย เพื่อยกเครื่องระบบการเงินในระดับโลก และยุติการครอบงำของเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งประเด็นสำคัญคือข้อเสนอสำหรับระบบการชำระเงินใหม่บนเครือข่ายของธนาคารพาณิชย์ที่เชื่อมโยงกันผ่านธนาคารกลางของ BRICS ตามเอกสารที่จัดทำโดยกระทรวงการคลังของรัสเซียและธนาคารกลางที่แจกจ่ายให้กับผู้สื่อข่าวก่อนการประชุมสุดยอด โดยระบบจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อจัดเก็บและถ่ายโอนโทเค็นดิจิทัลที่ได้รับการสนับสนุนจากสกุลเงินประจำชาติ ซึ่งในทางกลับกันจะช่วยให้สกุลเงินเหล่านั้นสามารถแลกเปลี่ยนได้ง่ายและปลอดภัย โดยไม่จำเป็นต้องทำธุรกรรมผ่านเงินดอลลาร์ค่ะ ไปที่เยเมนกันบ้างค่ะ ที่เครื่องบินรบของสหรัฐและอังกฤษได้ทิ้งระเบิดใส่เมืองซานา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเยเมน และพื้นที่อื่นๆอีกหลายแห่ง เนื่องจากเยเมนแสดงจุดยืนที่เหนียวแน่นในการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในกาซา รวมถึงเลบานอนที่กำลังถูกกองทัพอิสราเอลโจมตี เครือข่ายโทรทัศน์อัลมาซีราของเยเมนระบุว่าการรุกรานของสหรัฐและอังกฤษมุ่งเป้าไปที่พื้นที่อัลฮาฟาและจิรบันทางตอนเหนือและใต้ของเมืองหลวงโดยการโจมตีทางอากาศหกครั้งเมื่อเช้าวานนี้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังระบุว่าเครื่องบินรบดังกล่าวโจมตีเมืองซาอาดาทางตะวันตกเฉียงเหนือของเยเมนรวมถึงพื้นที่คาลันและอัลอับลาทางตะวันออกของเมืองกองทัพสหรัฐได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี สอง เป็นครั้งแรกในการโจมตีทางอากาศในเยเมนขณะที่สำนักข่าวซาบาเน็ตของเยเมนรายงานว่าเครื่องบินโจมตีของสหรัฐและอังกฤษเปิดการโจมตี สิบห้า ครั้งในเมืองหลวงซานาและจังหวัดซาอาดา หน่วยงานดังกล่าวอ้างแหล่งข่าวความมั่นคงโดยระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวมุ่งโจมตี หก ครั้งในพื้นที่ทางเหนือและใต้ของเมืองหลวงและเปิดการโจมตี เก้า ครั้งในเมืองซาอาดาค่ะ ไปที่มองโกเลียกันบ้างค่ะที่นายกรัฐมนตรีมองโกเลียประกาศว่ามองโกเลียได้ตกลงกันเกี่ยวกับโครงการ สามสิบสาม โครงการที่เชื่อมโยงกับระเบียงเศรษฐกิจขนาดใหญ่ระหว่างรัสเซียและจีนโดยโครงการดังกล่าวจะทำหน้าที่ประสานงานโครงการริเริ่มที่นำโดยสหภาพเศรษฐกิจยูเรเชียโครงการ One Belt One Road ของจีนและโครงการ Steppe Road ของมองโกเลีย มองโกเลียตั้งใจอยู่ใจกลางของภูมิภาคยูเรเชียและถูกขนาบข้างด้วยรัสเซียทางเหนือและจีนทางใต้ทำให้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับการค้าระหว่างยุโรปและเอเชียมาเป็นเวลาหลายพันปีข้อเท็จจริงนี้ได้รับการยอมรับจากราชวงศ์จีนโบราณตั้งแต่สมัยเส้นทางสายไหมในยุคต้นๆของประวัติศาสตร์และจากพ่อค้ารวมถึงชนเผ่าเร่ร่อนตั้งแต่ยุคหินใหม่โครงการ Steppe Road ได้ริเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่มีการสร้างรูปแบบการเจรจาระหว่างรัสเซีย มองโกเลียและจีนขึ้นโดยมองโกเลียคาดการเส้นทางสำคัญทั้ง ห้า ที่ต้องใช้เงินลงทุนมูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยทางด่วนข้ามประเทศยาว เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เชื่อมระหว่างรัสเซียกับจีนโครงสร้างพื้นฐานของเส้นทางรถไฟฟ้าความยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร การขยายเส้นทางรถไฟสายทรานส์มองโกเลีย และการก่อสร้างท่อน้ำมันและก๊าซค่ะ ปิดท้ายกันที่หุ้น Nvidia ค่ะ ที่ปัจจุบันมีมูลค่าตลาดเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสหรัฐ โดยที่จะให้เข้าใจภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือ แม้จะอยู่ในช่วงจุดสูงสุดของฟองสบู่ ดอทคอม มูลค่าตลาดของ Cisco ก็เทียบเท่าเพียงร้อยละ ห้าจุดห้า ของ จี ดี พี ของสหรัฐเท่านั้น ซึ่งถ้ากล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ตอนนี้ Nvidia มีมูลค่ามากกว่า สอง เท่าของ Cisco ที่มีมูลค่าณจุดสูงสุด โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี มูลค่าตลาดมากกว่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกสร้างขึ้นในตลาดหุ้น ตั้งแต่มีความตื่นตัวของนักลงทุนกับ เอ ไอ ซึ่งตลาดกำลังเดิมพันว่า เอ ไอ คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อไปอย่างแท้จริงค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS PODCAST กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ